ก็อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นวันที่แย่ของเรานะครับในหลายคนเล่นในต่ำกว่ามาตรฐานนะครับเราต้องยอมรับว่าไม่ใช่เราไม่สามารถ point ไปที่ single point หรือตรงจุดไหนเป็น เฉพาะนะครับมันเป็นเรื่องของเกมทั้งทีมโดยรวมซึ่งวันนี้เราไม่ดีพอที่จะได้3แต้ม นะครับที่บอกว่าทีมเรายังคงรักษาสถานภาพทีมชั้นนำในลีกอยู่ถ้าดูจากอันดับนะครับเราอยู่ในอันดับ1 2 3นะครับแล้วก็อยู่ในรอบ8ทีมสุดท้าย เอฟเอคัพเราเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายของเอซีครับถามว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งความสำเร็จของทีมเหมือนกันถึงแม้จะมันไม่มีทีมฟุตบอลทีมไหนที่สามารถ คว้าแชมป์ได้ทุกปีนั่นเป็นสิ่งที่เราต้องปรับนะครับ
ครับก็กลับเข้าสู่เบรกที่2ของรายการนะฮะ เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ความรู้สึกระหว่างแฟนบอลแล้วก็ตัวนักเตะเองเนี่ย
อืม
คือผมคิดว่าความรู้สึกคงไม่ต่างกันเลย
อืม
ก็ พอจบเกมการแข่งขันเนี่ยไม่มีใครคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นก็ค่อนข้างที่จะช็อกทั้งตัวแฟนบอลแล้วก็ตัวนักเตะเองแล้วก็
อืม
คนทำทีมเหมือนกันก็ค่อนข้างจะช็อกพอสมควร ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นในวันพุธที่ผ่านมาครับ
ครับผมส่วนตัวตองเองเสียใจไหมครับเพราะว่านี่คือสถิติในการแพ้ครั้งแรกในบ้านตั้งแต่ขึ้นมาไทยลีกนะฮะตองก็อยู่ด้วย
ก็คือผมอยู่กับเมืองทองมา4ปี
อืม
คือก็ดิวิชั่น1ปีนึงแล้วก็ไทยลีกอีก3ปี
อืม
คือแมตช์นี้เป็น ตั้งแต่ขึ้นไทยลีกมาเนี่ยก็เป็นการแพ้ครั้งแรกในบ้าน ก็ยอมรับว่าเสียใจมากแล้วก็รู้สึกช็อกเหมือนกันก็ไม่คิดว่ามันจะไม่อยากให้มันเกิดขึ้นครับเหตุการณ์นี้แล้วก็ แต่ว่าคือก็มีคนเคยบอกเหมือนกันว่าสถิติมีไว้ถูกทำลายแต่ว่าคือ
ครับ
เราก็ต้องในเมื่อมันถูกทำลายแล้วคือเราก็ต้องไม่ยึดติดกับมันคือยังไงเราก็
อืม
คือยังไงผมก็เคยคิดว่าสักวันหนึ่งมันก็คงต้องเกิดขึ้นแต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาหรือว่าอะไรขนาดนี้ แต่คือก็ยอมรับว่าเสียใจแล้วก็คือพวกผมทุกคนก็คือต้องพยายามแล้วก็สู้ต่อไปครับผม
ครับอย่างลูกแรกนะฮะรู้สึกว่าเจ้าตัวตองเองก็รู้สึกผิดหวังกับฟอร์มของตัวเองด้วยเหรอฮะ
ฮะ ใช่คือลูกแรกมันผมก็ไม่คิดว่ามันจะมาแบบนั้นคือจังหวะที่เขาเปิดบอลมาเนี่ย
อืม อืม
คือผมเห็นว่าเชสขึ้นโหม่งแล้วแต่ว่าคราวนี้มันดันไปโหม่งแล้วมันดันไปติดหัวกองหน้าเขาแล้วมันืเด้งกลับมาในประตูตัวเองก็คือแบบว่าคือจังหวะที่เชสโหม่งเนี่ยผมกำลังจะเดินขึ้นไปแล้วปุ๊บ
อืม อ ม อืม
คราวนี้พอมันไปโดนหัวอีกคนหนึ่งเด้งข้ามมาเนี่ยคือแบบจังหวะนั้นมันถอยกลับไม่ทัน
ครับ
ครับก็คือแบบมันก็กลายเป็นว่าผมเสียจังหวะเองด้วยก็ยอมรับว่าลูกแรกนั้นไม่น่าที่จะเข้าครับผม
อ่าฮะแล้วมันก็เด้งชนคาน
ชนตัวชนคานก่อนแล้วมาชนตัวผมเข้าก็คือจังหวะนั้นก็รู้สึกไม่น่าเสียอะไรเงี้ยครับผม
อ่าฮะ อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นลูกที่ เสีย2-1เนี่ยเป็นเพราะว่าเราโหมบุก
ใช่ครับคือพอเสมอ 1-1 เนี่ยแล้ว คือด้วยความที่ก่อนลงเนี่ย
อืม
พอพักครึ่งปุ๊บพอจะลงมาในสนามตอนพักครึ่งหลังเนี่ยตอนครึ่งหลังก็คือได้คุยกันแล้วว่าแบบยังไงเราต้องเล่นเพื่อแฟนบอลนะครับคื
ครับ อืม
อแฟนบอลมาเชียร์เราตามไปเชียร์เราถึงต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่กับเราตลอดแล้วก็คือบางทีเนี่ยผลการแข่งขันทำให้เขาบางทีแบบ ก็ผิดหวังคือยังเราก็อยากจะเล่นเพื่อกองเชียร์ครับผมคือ
อืม
ก็คือพวกเราพยายามที่จะโหมบุกแล้วก็ ทำประตูขึ้นนำให้ได้แต่ว่าพอ เมื่อมีจังหวะแล้วบางทีแบบว่าจังหวะมันไม่ใช่ของเราแล้วก็บางทีพอยิงเขาไม่ได้แล้วก็กลายเป็นว่ากดดันตัวเราเองก็ยิ่งโหมหนักขึ้นไปใหญ่แล้วก็
อืม อืม
ทำให้บางที มีช่องว่างในเรื่องของเกมรับมากขึ้นก็ทำให้เป็นเป้าโจมตีของเขาได้ง่ายขึ้นครับ
ลูกที่สามก็เช่นกัน ก็คือเราบุก
ก็คือจังหวะนั้นก็บุกอยู่แล้วก็คือก็คงไม่มีใครอยากจะ
อืม
ลงมารับสักเท่าไหร่แล้วเพราะว่าคืออยากจะเอาประตูตีเสมอมากกว่าคือผมก็โอเคครับคือก็เข้าใจความรู้สึกของเพื่อนร่วมทีมทุกคนคือตัวผมเองก็อยากจะขึ้นไปเล่นบ้างเหมือนกันนะ
อืม ครับ
คือก็ไม่มีมันไม่เป็นไรครับคือแบบว่า
เออ
ฟุตบอลมันก็ต้องแลกครับคือในเมื่อเราต้องการที่จะเสมอหรือชนะคือเราต้องการที่จะเอาประตูคืนนะคือมันไม่มีเหตุผลว่า
ครับ อ่า แพ้มากแพ้น้อยก็คือแพ้
ใช่ครับแพ้มากแพ้น้อยคือแพ้แต่ว่าคือเราต้องการที่จะเอาประตูคืนก่อนก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนั้น
อืม อืมก็เสียใจฮะ
เสียใจคือเราไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสคือเรามีโอกาสเยอะพอสมควรในแมตช์วันนั้นแต่ว่าคือเราไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสกอร์ได้เท่านั้นเองครับ
อืม อืมครับคนบอกว่าหนึ่งนักเตะหมดแรงจูงใจแล้วเพราะไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วก็ประสบความสำเร็จมาเยอะมากแล้ว